คราวนี้เราจะมาแก้ปัญหาของเสียงนะครับ เวลาที่เราวิ่งนะครับลงหลุมลงเนินนะครับ หรือว่าวิ่งบนพื้นถนนที่ขุรขระจะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บต่างๆของจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขย่า ดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเสียงมันเกิดจากแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่มันขยับได้นะครับ มันมีช่องว่างระหว่างแบตครับ เวลาลงหลุมลงเนินครับ มันเขย่าแล้วก็ทำให้เกิดเสียง เดี๋ยวผมจะมาแก้ไขโดยการ หาพวกแผ่นยางนะครับ หรือฟองน้ำ หรืออะไรก็ได้ครับ มาลองมาลองระหว่างช่องว่างแล้วก็ตามขอบขอบด้านข้างนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับแล้วก็มาชนกันทำให้เกิดเสียงได้นะครับ ตอนนี้เท่าที่หาได้นะครับ ก็จะมีพวกแผ่นยางเหมือนยางรองพื้นนะครับ ก็ฟองน้ำ อันนี้แผ่นยางก็แข็งๆหน่อยครับ อันนี้เหมือนจะเป็นแผ่นกันความร้อนของ ฝากระโปรงรถยนต์ครับ จะนิ่มๆครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดแล้วเอาลองไปใส่ดูนะครับ ดูว่ามันจะช่วยลดเสียงได้หรือเปล่านะครับ โอเค พอดีเลยครับ ใส่ตรง ช่องว่างระหว่างแบตเตอรี่นะครับ น่าจะได้ผลนะครับ เพราะว่าลดการกระแทกของ พลาสติก ชนกันนะครับ ผมจะลองเขย่ารถดูอีกทีครับ โอเคใช้ได้นะ เสียงเบาลงเลยครับ ถือว่าเสียงหายไประดับหนึ่งเลย ก็จะเหลือแต่ด้านข้างๆครับ ที่มันยังมีช่องว่างอยู่ ก็จะลองด้านข้างด้วยครับ โอ้เดี๋ยวขั้วไปชนกัน ยาวไป ด้านนี้ยัดไม่ลงเนาะ เอา หนุนเฉพาะด้านบนแล้วกัน ไม่ไม่ได้ลงถึงข้างล่างครับ โอเคได้ เดี๋ยวลองเขย่าดูนะครับโอ้ แน่นปึกเลย เงียบสนิทแล้วครับ ส่วนใครที่กลัวว่ามันจะเป็น วัตถุที่มันติดไฟง่ายนะครับผมว่าไม่ต้องกังวลครับเพราะว่า ถ้ามันไหม้มันก็ไหม้หมดอยู่แล้วครับ เหลือแต่ด้านหน้ากับด้านหลัง ผมว่า ไม่จำเป็นแล้วนะครับ แค่นี้อยู่แล้วครับเสียงหายแล้วครับ โอเค เงียบเลยครับเงียบสนิทเลยฮะ เหมือนรถแพงๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับ โอ้ ตอนนี้เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ หายไปหมดเลยนะครับ เห็นผลชัดเจนเลยครับ ปกติจะดังแทบตลอดเลยครับ ปัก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 ไม่มีเลยครับ หายหมดเลยครับ โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ลองขึ้นลูกระนาดนะครับ คือมันก็ยังมีเสียงอื่นอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นส่วนอื่นแล้วนะครับ ส่วนของแบตเตอรี่นี่ หายไปเยอะเลยครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเกี่ยวกับแบตเตอรี่เลยนะครับ ก็ขี่มาตั้งนานแล้วครับขี่มาตั้ง หลายสิบโลฮะ น่าจะเกินห้าสิบโลแล้วครับคันนี้ เสียงดังมาตลอดครับ ปุ๊บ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 โอ้โหอันนี้ลุยหนักๆนะครับ มันก็จะเป็นเสียงสปริงโชคอะไรต่างๆครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมว่านุ่มกว่าเดิมเยอะเลยครับ ขี่ทางเรียบๆนี่ เงียบกริบครับ ปกติจะมีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่บ้างครับ โอเคก็ถือว่าผ่านเลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าครับ ยังไง ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปแก้ปัญหาดูนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานไฟฟ้า ยี่ห้อต่างๆนะครับ ผมว่าก็อาจจะมีปัญหาที่จุดนี้เหมือนกันด้วยนะครับ โอ้นิ่มขึ้นเยอะครับ เงียบขึ้นเยอะเลย ยอด ทีนี้ปักปักปกปักปกปัก อันนี้นะกรุบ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  ใช้ได้ครับ กรุบกรุบนิดหน่อยเองครับ แจ๋วเลย ส่วนอื่นๆผมคงไม่ไปแก้แล้วครับมันดังบ้างก็ช่างมันครับนิดๆหน่อยๆครับคลิปหน้าจะมีการทดสอบอื่นๆมาฝากกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ โอ้